บักแตงจริงค่ะทุกคน แม่มาปลูกไว้อยู่สวนพี่ชาย มันเริ่มเป็นหน่วยหลายแล้วนะคะ เมื่อกี้ร้อนบอกว่า เธอไปเบิ่งบักแตงแน่มันเกิดหลายเลยดิ เนี่ย แตงโมค่ะ แตงโมเนาะนี่ นี่อีกหน่วยหนึ่ง ร้อนน่ะยาเด่นกระลอกมากินค่ะ เอาอหย่างมาคุ้มไว้ค่ะยานกระลอกมากินแหม เพราะว่าถ้าเอาถุงยางมาใส่มันน่าจะร้อนเกินไป นี่ค่ะ บักอันนี้ เมลอน โอ้จะแม่นน้อยๆเนาะ กำลังขึ้นกำลังขึ้นหน่วยหลายนะคะ นี่ เฮ็ดจังใดค่ะ เอาอีหยังมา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 ป้องกันบ่ให้แบบว่า นี่ค่ะหน่วยหนึ่ง ย่านกระลอกมากินแหมหลายอยู่ หลายหลายหลาย ฉันต้องไปซื้อแนวมาคลุมแล้วล่ะ โอ้ย ห้าหกหน่วยแล้ว สิได้กินอยู่ได้ค่ะ